สิ้นปีนี้เตรียมกระเป๋าให้พร้อมค่ะ เพราะครม.เศรษฐกิจไฟเขียวแพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่ ได้ทั้งเที่ยวและลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทค่ะ
สำหรับภาพรวมของการประชุมครม.เศรษฐกิจ ภาพรวมหลักค่ะ ประเด็นก็คือการเร่งขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ สี่ เดือนสุดท้ายของปี ไฮไลท์สำคัญนั่นคือ แพ็กเกจท่องเที่ยวปลายปี เพื่อเป็นการแก้สภาวะการท่องเที่ยวในประเทศที่ยังมีการชะลอตัว โดยข้อมูล แปด เดือนแรกของปีนี้นักท่องเที่ยวไทยลดลงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงมาตรการที่ทุกคนจับตามากที่สุดนั่นคือ สิทธิ์ลดหย่อนภาษีท่องเที่ยว ซึ่งผู้ที่ท่องเที่ยวในประเทศสามารถนำค่าใช้จ่ายมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทต่อคน โดยเมืองหลักลดหย่อนได้ หนึ่ง เท่า แต่ถ้าเที่ยวเมืองรองลดหย่อนได้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดประสงค์หลักนั่นคือการกระจายรายได้สู่จังหวัดเมืองรอง โรงแรม ร้านอาหาร และผู้ประกอบการท้องถิ่นค่ะในส่วนของมาตรการต่อมานั่นคือการเร่งรัดงบสัมมนา อบรมของหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีวงเงินรวมกว่า หกพัน ล้านบาท โดยจะมีการแบ่งส่วนราชการ สามพัน ล้านบาท และรัฐวิสาหกิจอีก สามพัน ล้านบาท โดยมีเงื่อนไขสำคัญนั่นคือ ต้องเบิกจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบ เพื่อให้เม็ดเงินนั้นมีการกระจายเข้าสู่โรงแรม ร้านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องรอปลายปีค่ะถัดมาคือมาตรการที่สาม ในการสนับสนุนที่พักและโรงแรม โรงแรมและที่พักที่ปรับปรุงระบบอย่างเช่น เครื่องปรับอากาศใหม่ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ระบบบำบัดน้ำเสีย สามารถนำค่าใช้จ่ายมาตัดภาษีได้สองเท่า โดยจะเน้นเมืองรองเป็นพิเศษ ซึ่งสิทธินี้สามารถใช้ได้ยาวถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นการกระตุ้นให้โรงแรมลงทุนเรื่องความยั่งยืนและประหยัดพลังงาน ในส่วนของภาคเอกชนเองค่ะ จะมีการเพิ่มสิทธิ์ให้กับนิติบุคคล หักค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวพนักงาน เป็นค่าลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งรัฐบาลยังพิจารณาการลดภาษีสถานบริการจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบที่ถูกต้อง และมีการเร่งเบิกจ่ายงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มูลค่ากว่า สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทโดยจะมีการตั้ง เค พี ไอ ให้กับส่วนราชการได้เบิกตามเป้าค่ะ
สรุปแล้วค่ะ รัฐบาลมั่นใจนะคะว่าแพ็กเกจนี้ค่ะจะช่วยกระตุ้นนะคะในส่วนของการท่องเที่ยวให้เติบโตช่วงปลายปี ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงคืนความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ผู้ประกอบการ รวมถึงเมืองรองที่รอฟื้นตัวจากการท่องเที่ยวค่ะ